อันนี้เป็นบรรยากาศชนบทใบไม้เปลี่ยนสีพี่น้องอย่างสวย Jättefin
Mm.
อ๋อ สวยงาม สวยงาม บ้านนอกเนาะ บ้านนอก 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 บ้านนอก
Banok, banok!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อู้
Kör fort.
เจอแล้วค่ะพี่น้อง
Kör fort.
เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ เต็มเลย ดอกใจ นี่ค่ะ นี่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  อย่างงาม อย่างงามนี่ อย่างงามเลย อันนี้เป็นป่าที่ไม่รู้จักเลยพี่น้อง <laughs> ไม่รู้จักจริงๆตรงเนี้ย นะ แบบไม่รู้จักเลย เพิ่งเข้ามาตะเกีย แล้วก็เจอพอดีเลย กำลังกินเลยเนี่ย โอ้ย เต็มป่าเลยพี่น้อง นี่ สู้ อ่า นี่ด้วย อันนี้คนเต็มเลยอ่ะ วันนี้เขาคงจะยิง ยิง หมูป่ากันเนาะ เราก็ต้องใส่เสื้อที่มันเป็นสะท้อนแสง นี่ นี่ ก็จะตัดขา โอ้ อย่างงามพี่น้องนี่ ขึ้น รอบตอไม้เลย อืม ข้างหลังอีกนู่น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 เต็มเลย ถ้ามาคนเดียวเนี่ยมันรู้สึกมันจะได้เห็ดเยอะนะ <laughs> นี่ โซ่ ข้างใน ข้างใน นี่ นี่ โอ้ นี่ เจอเรื่อยๆ ต้องเข้าป่าแบบเนี้ยทางเนี้ย ปีนี้เข้าป่ารกหน่อย ป่าที่เราไม่เคยรู้จักเลย นี่ดอกอวบๆ เต็มเลยพี่น้องในป่านี่ วันนี้น่าจะถึงนะ สิบกิโล น่าจะถึงสิบกิโลอยู่นะ ต้องคอยดูคอยจ้องมัน นู่น เห็นไหมนู่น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 เต็มเลย สีเห็ดกับสีใบไม้เหมือนกันเลยพี่น้อง สีเห็ดกับสีใบไม้มันเหมือนกันเลย นี่ ก็เก็บกองกอง โอ้ฝนลินลินแล้วพี่น้องนี่ ฝนลินลิน ออกมาทางนี้หน่อยนิดหน่อย ดูสิ นี่มีมาเรื่อยๆเลย อู้ดอกใหญ่แล้ว นี่ อย่างงาม ดูดิดูดินี่ อู้ข้างในนี่ ข้างในข้างใน นี่เต็มเลย ทางนี้น่าจะมีอีกแน่ๆเลยอ่ะ มันก็จะชื้นๆหน่อยนะพี่น้องนี่ชอบไงเห็ดมันชอบอยู่แบบนี้แหละ น้ำ โอ้ เดี๋ยวค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเคลื่อนไป ป่านี้ไม่เคยมาเลยอ่ะนี่เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เดินสำรวจค่ะพี่น้อง อุ้ย ตกหลุม อะไรอะไรไม่ไปไกลละ เดี๋ยวตัด ตัดขาเห็ด ว้า แนน นี่ก็เป็น ป่าที่มันรกๆหน่อยเนาะ แต่มันอยู่ติดถนนนะ ได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงคนเดินได้ยินเสียงจักรยานปั่นอยู่ข้างนอก ก็ไม่ไม่น่ากลัวมาก เห็ดเฮาเห็ดเฮา เจออีกแล้วพี่น้อง เนี่ยเลาะไปเลาะมา คือปีนี้ต้องมุดจริงๆมุดจริงๆถึงจะได้เห็ดเนี่ย ตอนนี้บ่ายโมงแล้วพี่น้อง วันนี้สองตะกร้าเลยนะ น่าจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดโลนี่นี่ยังไปไม่ทั่วเลยเนี่ย เอ้ย นี่ต้องมามารอบสองเพราะว่าดอกเล็กๆยังมีอยู่เยอะเลย ป่านนี้ กำลังกินเลย ดูดินี่ นี่ กรอบมาก ดังกรอบเลยอ่ะ อุ๊ยไม่เห็นแวบๆนี่ นี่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  นี่ต้องคอยสังเกตนะ ถ้าไม่สังเกตนี่มองไม่เห็นเห็ดเลย งาม สู้นี่ อุ้ยดีดี กำลังขึ้นก็มี กำลังดอกเล็กๆเลย นี่ โอ้ย ปวดขาพี่น้อง ปวดขา ผลงานวันนี้พี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้
Oj.
ก็ประมาณ อ๋อ ที่เบเตฮุมิเกชิหรอเบ
Ja, vi får det vi ska se nu.
อันนี้ได้ได้ที่ใหม่ได้ป่าใหม่
Vi kan göra så här.
ป่าสอง
Ja, det är nog, det är nog två kilo där. Oj. två komma åtta.
อ๋อ
Vi gör så här då så vi får ihop kanske till tre där.
สองกิโลกับสามโล
Så.
ได้ประมาณสี่ห้าโลได้มั้ง นี่
Tre kilo.
อันนี้สามกิโล อันนี้เราจะเอาไว้ข้างนอกอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ปีอาทิตย์หน้าเราได้ป่าใหม่พี่น้อง เล็งไว้แล้ว กี่กิโล
Ja, du har fem kilo.
เฟมพี่เหรอ
Mm.
ประมาณห้ากิโล
Det är två kilo där också.
ประมาณห้ากิโล โซ่
Bra.
ดูเห็ดเหล้าเห็ดเหล้า เห็ดเหล้าวันนี้ ได้แล้ว